โอเค มาแล้วนะฮะ ฮิตาชิหรือพี่ฮิหรือพี่ใหญ่คันสุดท้ายของรุ่น หมายเลข สี่ห้าหนึ่งศูนย์ ลูกรักแอดมินไม่เจอกันนานสองปีเลยนะฮะ โอ้โห คราวที่แล้วก็เจอรอบนี้ก็เจอนะฮะ พอ ไอ้ ไอ้ตัวมึงทำอะไรเนี่ย ตั้งเรียบร้อยครับต่อของพ่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห สี่ห้าหนึ่งศูนย์ลูกรักแอดมินครับ โอ้โห จริงเขาเลย
ทำไม
ฮะ
ทำไม ไม่หาอะไร
มีปัญหาอะไร
ไม่อะไรอยากโดนตอกไง
ฮะ เอ๊ะอยากอยากก็ หลอกหรือไง
ถือมาบอกเนี่ยเอ้ย
เออ
ไอ้ได้ของแล้ว
ฮะ
ได้ของมาทันเนี่ยขบวนเนี่ย
ไม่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 น่าทันสามเจ็ดน่าจะมาถึง
เออว่าเจวิทออกกี่โมงอ่ะ เจ เจวิทออกกี่โมง
รถด่วนโลก
แล้วเดี๋ยวออกกี่โมงอ่าเรียบร้อย
สิบสี่ยี่สิบ เอ้ยสิบสี่สิบห้า
อ่าถ้างั้น รอดูก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไง รอดูอะไร
อืม จะเอาเวทไง
อ๋อ
นี่ก็ตอบกูจังเลยว่าเดี๋ยวคือกูตอบกลับเลยเวน อยู่ดิ อยู่ดิ กันนะฮะ ตั้งเรียบร้อยครับ ต่อขอพ่วงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งเรียบร้อยครับ ต่อขอพ่วงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขบวน สามสิบเจ็ด เข้ากันนะฮะ